ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สุผู้สุคนนะคะพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง ไปเห็นภาพภาพหนึ่งพี่น้อง สิมาเว้าสู่กันฟังเนาะ มาโสกันนะพี่น้อง ภาพนี้คือภาพเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะ ที่บอสโจเพิ่นได้ลงมา และแน่นอนที่สุดภาพนั้นก็เห็นน่าจะเป็นลาวเด้อละนะคะพี่น้อง สงสัยว่าต้องเป็นบอสโจแล้วนะ ตาจิ้มลิ้ม ตาฮัก ตาฮักนะคะพี่น้อง แล้วแคปชั่นก็คือบอกว่าจังซี่พี่น้อง ผูกพันกับดนตรี กับเสียงเพลงมาตั้งแต่เด็กเลยครับ คำว่าศิลปินพี่น้อง แล้วบัดนี้รูปอ้ายน้อยๆ นั่นก็ยืนอยู่ข้างกีตาร์ นั่นหมายความว่าเป็นบอสโจ ตั้งแต่ลาวเกิดมานะคะพี่น้อง นั่นหมายความว่าลาวอยู่กับเครื่องดนตรี ลาวอยู่กับวงสาวน้อย มาตั้งแต่เกิด พ่อสงกรานต์ คุณย่าสุภาพนะคะพี่น้อง เพิ่นเองก็คือเลี้ยงมา คลุกคลีตีโมงมากับเครื่องดนตรีนั่นล่ะนะคะ เพราะว่าเป็นวงเด้ วงหมอลำเด้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงสมัยนั้น ซึ่งเป็นการบริหารจัดการของพ่อสงกรานต์มาโดยตลอดนะคะ และที่สำคัญก็คือตั้งแต่เป็นเด็กน้อยนี่ ลาวเองก็เคยได้เว้าให้ฟัง ว่าลาวเองพอใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย เมื่ออายุประมาณ 11 ขวบ ประมาณนั้น ที่ลาวเอาชุดมาให้เบิ่งอะแหมพี่น้อง ชุดเพชรชุดแรกของลาว เห็นบ่คะ นั่นหมายความว่าใส่ชุดเพชรขึ้นไปแล้วก็บ่พอเด้พี่น้อง ต้องไปลำเด้แม่นบ่ล่ะ ฟ้อนเด้แม่นบ่ล่ะ แต่มันลำบ่ดอกว่า แต่ลาวว่าลาวได้ใส่ขึ้นไป คิดว่าต้องได้ลำได้ร้องหยังจักแนวแน่เลยนะคะ ลาวบอกว่าขึ้นไปนี่ผู้สาวกะเทยนี่กรี๊ดกร๊าดเลยล่ะว่าเถาะไป ชุดเพชรเหลื่อมมาปีบพู้นแหละ ชุดเพชรสมัยนั้นเฮ็ดจากชุดกระจก เป็นเอากระจกมาแปะเด้พี่น้อง บ่แม่นคริสตัลคือซุมื้อนี้ ให้บอกว่านี่คือความผูกพัน ฉะนั้นแล้วภาพนี้มีความหมายพี่น้อง ลาวเองก็คืออยู่กับดนตรี อยู่กับตรงนี้ หลังมาลาวก็บอกว่าลาวต้องไปเรียนรู้เรื่องราวของเครื่องเสียงทุกอย่าง ตีกลองก็ไปตีนะคะพี่น้อง นั่นคือสิ่งที่บอสโจลาวเว้าให้ฟังคร่าวๆ ตั้งแต่ตอนที่พูดถึงอดีตนะ แล้วก็ต้องมีการฝึกฝนเรื่องราวของการร้องการลำ ไปๆ มาๆ ลาวก็ว่าลาวเสียงบ่ดีนะคะพี่น้อง จนลาวได้ ใหญ่ขึ้นมาก็ต้องหัดฮ้องเนาะพี่น้องเนาะ ลาวก็เลยได้ไปทำมาหากินทางด้านการร้องเพลงนี่ล่ะพี่น้อง ร้องนำ เอิ้นว่าต้องร้องนำผับเนาะพี่น้องเนาะ สมัยตะกี้นำโบ๊ะ นำร้านอาหาร จนใหญ่เป็นบ่าว บ่รู้ว่าอายุประมาณเท่าใดนะ ที่ลาวได้เดินทางไปต่างประเทศ นั่นก็คือไปทำงานในร้านอาหารนั่นล่ะ ไปต่างประเทศก็ได้นะคะ ก็ด้วยว่าไปหาประสบการณ์ เห็นบ่ จนในที่สุดได้กลับคืนมาดูแลองค์กรแทนพ่อ ในขณะที่วง เห็นลาวเว้าถึงเนาะพี่น้อง ว่าวงจะไปบ่รอด ไปบ่ได้แล้ว ก็เลยต้องกลับมา กลับมาก็มาดูแลนะคะ อย่างเต็มที่เต็มตัว เดินทางมาตอนนี้ก็เห็นว่าประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะคะ ตอนนี้ลาวอายุ 42 แสดงว่าลาวเข้ามาบริหารตอนอายุประมาณ 30 นะคะ นี่คือคำว่าศิลปินเด้พี่น้อง อยู่นำตั้งแต่พัดเกิด ก็ด้วยความว่าสายเลือด พี่น้อง สายเลือดนี่ก็มีความแตกต่างเด้ สายเลือด ถ้าบ่มีการฝึกฝน หรือเขาเอิ้นว่าหยังล่ะพี่น้อง พรสวรรค์ ต้องบอกว่าพรสวรรค์ ถ้าพรสวรรค์บ่มี หรือความใจฮักบ่มี ที่สำคัญก็คือ แม้นจะมีใจฮัก แต่ว่าความพรสวรรค์บ่มี ก็บ่สามารถที่จะไปได้สุด ต้องบอกว่าไปได้สุด โดยเฉพาะสุ้มเสียง แม่นบ่พี่น้อง สุ้มเสียงการเอื้อนเอ่ย ต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องราวของการเอื้อนเอ่ยอีกแล้ว ในฐานะ FC ที่อยู่ไกลๆ ที่บอกว่าเป็นเรื่องราวของการได้ฮับรู้ ฮับฟัง แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ให้บอกว่าเพลงแต่ละเพลงนี่ แต่ละท่อน แต่ละบท แต่ละตอนนี่พี่น้อง มันต้องมีการเอื้อนเอ่ยใส่ลูกคอ ถ้าคุณไม่ได้ฝึกตั้งแต่น้อยนะ คุณจะไปบ่สุดแน่นอนนะคะ ทีนี้ในฐานะของบอสโจเพิ่นเอง เพิ่นก็เป็นผู้ที่ฝึกฝนมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยพู้นเด้ จนได้ไปทำมาหากินต่างประเทศ สุ้มเสียงถามว่าได้บ่ ห่วย แน่นอนที่สุด คันแม่นขาดร้อยอยู่ก็บ่น่าจะถึง 10 เปอร์เซ็นต์ดอก ประมาณ 90 เปอร์เซ็นต์นี่ต้องเป็นตัวตนของเจ้าของได้แล้ว แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ไปฮ้องเพลงใดอย่างใด คันบ่มีลูกคอ หรือว่าบ่สามารถสิร้องไปได้นี่ มันสิออกโลดเด้พี่น้อง เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ร้องเพี้ยน ประมาณนั้นนะคะ นั่นหมายความว่าบอสโจเรามีครบสมบูรณ์อยู่แล้ว ถึงได้มาฮ้องเพลงที่อาจารย์เพชรสารัตน์แต่งให้แล้วก็เฮ็ดให้ดังระเบิดระเบ้อนะคะพี่น้อง ดังจนคนมาฮู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้อะ จบแบบบ่เท่นะคะพี่น้อง ตามมาได้จบแบบเท่ๆโอ้ยจักอันใดมาก่อนอันใดดอกพี่น้องนะคะ มันก็สิแตกต่างกับอีก เอาสมมุติว่ามีบางคน อยากจะหัดฮ้องเนี่ยพี่น้อง ถ้ามาหัดฮ้องตอนอายุจะ30อยู่แล้วนี่ คาดการณ์ว่าต้องใช้เวลาอีกโดนบ่พี่น้อง กับผู้ที่ฝึกฝนมาตั้งแต่ 7-8 ขวบอ่ะ มันต้องต่างกันแท้แน่นอนอยู่แล้วพี่น้องแม่นบ่ล่ะ ด้วยความว่าคาดหวังว่าน่าจะมีโอกาสนะบ่แม่นสิมาหัดให้บอกว่ามื้อหนึ่งสองมื้อซะไปก็บอกว่าประเดี๋ยวประดาว สิมาหัดประเดี๋ยวประดาวแล้วสิได้เป็นศิลปินนี่ยากนะคะพี่น้องนี่เราถึงบอกว่าผูกพันกับดนตรีกับเสียงเพลงมาตั้งแต่เด็กครับคำว่าศิลปินบ่แม่นได้มาง่ายๆนะคะ ฉะนั้นแล้วก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะคะ พี่น้อง ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะแม่นบ่ถ้าใช่นี่บอกว่ามันจะใช่มาตั้งแต่น้อยๆพุ่นละแม่นบ่ล่ะแต่บ่แม่นก็เปลี่ยนทางเกินตัวแม่นบ่ล่ะพี่น้อง แต่ด้วยความว่าคุณมีเจตนาอะไรยังไงก็สุดแท้แต่คุณแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เจตนาดีก็ดี เจตนาบ่ดีก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเอาตามนั้นนะคะพี่น้องขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมภาพเดียวล่ะมีความหมายนะคะ ขอบคุณสุขุสุขคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ